เรื่องจิตเรื่องอิทธิฤทธิ์ แปดสิบสาม เรื่องต่อไปนี้ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนี ปัจจุบันคือพระราชวรคุณ ได้เล่าให้ฟังเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นการถอดคำพูดจากการบันทึกเทปดังนี้ ถ้าจะพูดไปแล้วนะอาจารย์หมายถึงอาจารย์ปฐมอาจารย์ภัทรานิคมานนท์ เรื่องของจิตหรืออิทธิฤทธิ์นี้ อาตมาก็ไม่อยากจะใช้คำว่าอิทธิฤทธิ์ เพราะว่าหลวงปู่ท่านไม่นิยมแล้วก็ไม่ทำไม่แซงทำไม่อะไรด้วยกันทั้งนั้น ก็เลยไม่อยากใช้คำว่าเรื่องจิตเรื่องอิทธิฤทธิ์ แต่ว่าจิตนี้หลวงปู่ท่านก็พูดว่าจิต ถ้าพูดเกี่ยวกับหลวงปู่ก็มีเรื่องแปลกๆหรือเรื่องที่น่าอัศจรรย์เหมือนกัน ในขณะที่เราอยู่กับท่านท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธ ท่านก็ไม่ได้ยกย่องท่านก็ไม่ได้พูดเพื่ออะไรมากมายในเรื่องเหล่านี้ แม้แต่เรื่องของไสยศาสตร์ก็พูดกันว่า ชาวสุรินทร์เห็นมีไสยศาสตร์กันมาก สามารถใช้คาถาอาคมอะไรต่างๆเหล่านี้ เมื่อมีคนมาถามท่านก็ไม่ค่อยอธิบาย ท่านก็บอกเพียงว่า ท่านเองก็เคยเห็นเหมือนกันอะไรทำนองนั้น สำหรับเรื่องจิตนั้นท่านพูด คือท่านพูดเรื่องจิต ท่านไม่ค่อยใช้คำว่าอิทธิฤทธิ์อะไรหรอก จะใช้ว่าพลัง โดยมากท่านจะพูดว่าพลังจิตนั้นมีอยู่ พลังจิตจะมีได้ก็เกิดจากข้อเดียวคือพลังสมาธิ ถ้าผู้ใดสร้างสมาธิจิตไม่ได้ ท่านว่าพลังจิตนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ ถึงเกิดขึ้นก็เป็นพลังจิตที่เป็นมิจฉา หรือว่าไม่มั่นคง เช่นว่าคนบางคนเขาใช้พลังจิตในทางที่ผิด หรือนำไปใช้ในทางรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะ มีส่วนของพลังจิตเหมือนกัน พลังจิตที่เกิดจากสมาธิถูกต้องนั้น คือเมื่อมีสมาธิเกิดขึ้นแล้ว ก็อาศัยพลังแห่งจิต เพราะสมาธินั้นเกิดจากจิตรวม คือมันละอารมณ์ต่างๆเมื่อมันไปแบกเอาอารมณ์ต่างๆไว้มาก จิตมันก็ไม่มีกำลังไม่มีพลังอะไร ต่อเมื่อจิตสามารถตัดอารมณ์ต่างๆได้ก็เกิดสมาธิ ก็ใช้คำว่าจิตเดียว ที่ปราศจากอารมณ์มากเกินไป จิต ก็จะเกิดมีพลังขึ้นมา ถ้ามีพลังแล้ว ตามที่หลวงปู่เคยอธิบาย ระหว่างที่จิตเราเกิดมีพลังสมาธินี่แหละ บุคคลจะเอาไปใช้ทางไหนก็ได้ผลทางนั้น แต่เมื่อใช้ในทางที่เสียหาย มันก็ทำให้เสียหายได้ หรือใช้ไปในทางที่ให้เป็นประโยชน์ก็เกิดพลังแห่งปัญญาได้ หมายความว่าอย่างที่พูดในหลักวิชาการเรียนทางศาสนาว่าศีลสมาธิปัญญา ที่ว่าศีลทำให้เกิดการอบรมสมาธิ สมาธิอบรมปัญญา ฉะนั้นพลังจิตที่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงหลังจากเกิดสมาธินั้นก็หมายความว่า จิตนั้นยกสภาวธรรมขึ้นมาไตร่ตรองให้เกิดวิปัสสนาญาณ เกิดปัญญาและปัญญานั้นก็จะแจ่มแจ้ง ดีกว่าจิตที่ไม่เกิดสมาธิ หรือว่าจิตที่ไม่มีสมาธิ ฉะนั้นหลวงปู่จะใช้ว่า พลังจิตนั้นสามารถยกระดับภาวะ หรือป้องกันความทุกข์ยากอันเนื่องจากการที่จิตส่งออกไปเพื่อรับอารมณ์ต่างๆได้ มีคนชอบถามหลวงปู่เกี่ยวกับเรื่องอิทธิฤทธิ์บ้างหรือจิตที่มีฤทธิ์มีพลังอย่างหนึ่งอย่างใดบ้างนั้นก็เคยมี แต่เนื่องจากว่าหลวงปู่ท่านไม่สนใจในเรื่องสิ่งมหัศจรรย์หรือสิ่งอัศจรรย์หรืออิทธิฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้ ท่านจึง ไม่นิยมพูดให้ใครฟัง แต่หลวงปู่ก็ยอมรับว่าจิตนั้นย่อมเป็นจิตที่มีพลัง เมื่อจิตมีพลังแล้ว มันก็จะเป็นคุณประโยชน์ได้หลายอย่าง ท่านก็จะขึ้นต้นว่า จิตจะมีพลังได้นั้นก็ต่อเมื่อได้สมาธิหรือเกิดสมาธิ จิตมีอารมณ์เดียว จิตจึงจะมีพลัง เมื่อจิตมีพลังแล้วจะหันไปใช้ในทางไหนก็ย่อมได้ แม้หันไปในทางที่ผิด ทางพระพุทธศาสนาก็ย่อมจะได้ อย่างเช่นฤาษีชีไพรหรืออะไรนั้น ล้วนแต่เป็นสมาธิซึ่งนับว่า เป็นมิจฉาสมาธิได้ ส่วนสัมมาสมาธินั้นหมายถึงจิตที่เป็นสมาธิตามลำดับ ตั้งแต่ขั้นต้น คือขณิกะสมาธิ จนกระทั่งเข้าสู่อัปปนาสมาธิอะไรในกระแสนี้ แล้วจิตนั้นก็จะเป็นพลัง ส่องไปในทางให้เกิดปัญญา ในทางตรงกันข้าม ถ้าอาศัยพลังจิตไปในเรื่องอื่น เรื่องอิทธิฤทธิ์อะไรนั้นไม่ถูกต้อง หรือไม่ถูกพุทธประสงค์ทั้งหมด แต่ถ้าใช้พลังจิตนั้นเพื่อเป็นเหตุให้ปัญญาผุดผ่องขึ้น เพื่อจะตัดกิเลสปัญหาและความชั่วร้ายต่างๆ เพื่อยกระดับจิตของเราให้พ้นจากทุกข์ จึงจะเป็นพลังจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ และเป็นทางที่ถูกต้อง หลวงปู่ มักจะอธิบายในแนวทางนี้ ส่วนในทางที่ว่าเอาพลังจิตไปแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้แล้ว รู้สึกว่าหลวงปู่ จะไม่ค่อยกล่าวถึง หลวงปู่ จะระมัดระวังที่สุด ในเรื่องการปฏิบัติให้เป็นไปในทางที่ดีที่ถูกต้องเท่านั้น หลวงปู่แสดงอิทธิฤทธิ์บ้างไหม แปดสิบสี่ จากคำถามที่ว่าหลวงปู่เคยแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรบ้างไหม ท่านเจ้าคุณพระราชวรคุณอธิบายดังต่อไปนี้ คือแม้แต่ความสนใจ ความใส่ใจของท่านในเรื่องเหล่านี้ท่านก็ไม่มีอยู่แล้ว ท่านว่าท่านเคยแสดงฤทธิ์ให้ปรากฏนั้นถ้าหากมีถามอย่างนั้น ท่านจะแสดงได้อย่างไร ท่านไม่แสดง ไม่ทำอย่างแน่นอน แต่ว่าพูดก็พูดเถอะ เมื่อหลวงปู่มีอะไรอะไรที่เป็นความมหัศจรรย์อยู่ในตัวท่าน ก็มีสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ออกมาให้เห็นบ้าง อาตมาไม่ถือว่าท่านแสดง แต่ในฐานะที่อยู่กับท่านมานาน อาตมาเห็นว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกี่ยวกับหลวงปู่หลายอย่าง ขอย้ำว่าไม่ใช่ฤทธิ์นะ แต่ว่ามันมหัศจรรย์ เท่าที่นึกทบทวนดูก็เห็นว่ามีอยู่หลายครั้ง อาตมาเคยนึกทบทวนอยู่ในใจ เท่าที่อาตมาเคยเห็นปรากฏรู้สึกจะมีแปดครั้งด้วยกัน เราจะเรียกว่าฤทธิ์หรืออะไรก็ไม่ทราบ เรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของหลวงปู่ หลวงปู่นั้นคงมีภาวะอะไรที่ไม่ทำให้บาดเจ็บ ไม่ทำให้แขนขาหัก หรือไม่ทำให้ตายโดยอุบัติเหตุ อุบัติภัย อันนี้จะเป็นบุญหรือเป็นฤทธิ์อะไรก็สุดแท้แต่จะเรียก เคยเห็นความคับขันในชีวิตของท่าน ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องรถไม่ว่าในเรื่องเขาลอบปองร้าย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ก้อนหินกลิ้งมาจากบนภูเขาจะทับท่าน ในระหว่างที่หลวงปู่พาพระเณรไปพำนักทำงานพัฒนาเขาพนมสวาย และฝึกอบรมกรรมฐานให้แก่พระเณร มีก้อนหินใหญ่กลิ้งลงมายังท่านพอดี แต่มันก็เบี่ยงหลบไปเมื่อมาใกล้ท่าน เหมือนจะมีอะไรผลักให้หลีกไปนิดหน่อย ให้ท่านพ้นภัยไป นี่ก็เป็นเรื่องเท่าที่ปรากฏและได้พูดมาแล้ว เรื่องที่สองเป็นเรื่องแปลกก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำฝน จะว่าฤทธิ์หรือเปล่าก็ไม่ทราบ เมื่อคราวหล่อพระพุทธรูปพระประธานในโบสถ์เสร็จแล้ว คณะกรรมการต้องการให้อัญเชิญท่านแห่รอบเมือง แต่หลวงปู่เห็นว่าไม่จำเป็น ก็ปรากฏว่าเกิดฝนและลมพายุใหญ่ จนไม่สามารถเคลื่อนขบวนแห่ได้สำเร็จ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้เล่ารายละเอียดไว้แล้วหลวงปู่สาม อกิญจโนถูกทำร้าย แปดสิบห้า เรื่องที่สามเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับหลวงปู่สาม อกิญจโน วัดป่าไตรวิเวก ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศใต้ สิบสาม กิโลเมตร เรื่องนี้มีอยู่ว่ามีพระจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาบวช และพำนักอยู่ที่วัดหลวงปู่สาม พระรูปนี้เป็นลูกคนที่มีฐานะดี เลื่อมใสในพระศาสนาจึงมาบวชในระหว่างเข้าพรรษา พอมาถึงช่วงกลางพรรษาโรคเก่าก็กำเริบ คือพระรูปนี้เคยเป็นบ้าหรือเป็นโรคประสาทมาก่อนที่จะบวชเป็นพระ พระรูปนี้มีการกระทำคล้ายคนบ้า อาละวาดกระโดดเข้าไปกอดปล้ำหลวงปู่สามอย่างแน่นเหนียว ปล้ำกอดหลวงปู่อยู่เป็นเวลานานร่วมหนึ่งชั่วโมง ก็ไม่มีใครสามารถแกะออกได้ หลวงปู่สามอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ตื่นตระหนกตกใจกันไปทั้งวัด โดยปกติในตอนเช้ามืดหลวงปู่ ท่านจะอยู่ภายในกุฏิ ไม่เคยคิดที่จะออกไปเยี่ยมคนนั้นคนนี้ หรือเดินไปดูอะไรนอกกุฏิ เป็นปฏิปทาอย่างหนึ่งที่ ท่านไม่เคยคิดออกนอกเท่าไหร่ ก็ไม่เคยคิดว่าจะไปเยี่ยมใคร เช้าวันนั้นไม่รู้เป็นอย่างไร ท่านให้เด็กไปเรียกผู้ใหญ่สรศักดิ์กองสุข ซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆวัด ให้เอารถไปส่งหลวงปู่ เอาไปส่งหลวงปู่ที่วัดของหลวงปู่สาม พอท่านไปถึงก็เห็นพระรูปนั้นกำลังกอดปล้ำหลวงปู่สามอยู่ ใครไปช่วยก็ไม่ยอมปล่อย หลวงปู่ดุลอตุโล ท่านได้เข้าไปถึงวัดพอดี มีคนร้องว่าหลวงปู่ดุลมาแล้วหลวงปู่ดุลมาแล้ว พระรูปนั้นตกใจปล่อยหลวงปู่สาม แล้วก็วิ่งหลบซ่อนตัว ไปทำตัวสั่นอยู่ข้างๆกุฏิของหลวงปู่สาม หลวงปู่สามก็สะบักสะบอมพอสมควร แต่ไม่ถึงกับอาพาธ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็อยู่ในอาการตกใจ หลวงปู่เรียกพระรูปนั้นมาถามว่า ทำไม เป็นอย่างไร ท่านไม่ได้ดุด่า ว่าทำไมต้องไปทำอย่างนั้น ถามเพียงว่า ทำไม เป็นอย่างไร พระรูปนั้นก็กราบเรียนหลวงปู่ว่า ขณะที่กำลังปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่นั้น ก็เกิดนิมิต เห็นเป็นสวรรค์วิมานต่างๆจึงตั้งใจจะพาหลวงปู่สามเหาะขึ้นไปดูของสวยงามเหล่านั้น ไม่ได้มีความประสงค์จะทำร้ายท่านแต่ประการใด ทุกคนก็เข้าใจ และหลวงปู่สามก็ได้ช่วยแก้ไขเหตุการณ์นั้น โดยไม่ได้ตำหนิพระรูปนั้นแต่อย่างใด ที่อาตมาเห็นว่าอัศจรรย์ก็เหตุว่า หลวงปู่ไม่เคยไปไหนในตอนเช้ามืด ทำไมท่านจึงรู้ว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับหลวงปู่สาม ได้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่รู้หรือว่าหลวงปู่สามจะเป็นอะไรจึงได้เดินทางไป หลวงปู่ดูลท่านก็ไม่ได้ตอบรับ ท่านบอกเพียงว่า คิดคิดไปก็อยากจะไปเยี่ยมเยียนดูบ้าง ท่านก็พูดแค่นี้ พวกเราก็ไม่กล้าซักถามอะไรท่านมากนัก หลวงตาแปะมรณภาพ แปดสิบหก ที่เล่ามาคือลักษณะที่ว่าอัศจรรย์ในแต่ละครั้งเท่าที่สังเกตเห็น มีอยู่ครั้งหนึ่งมีพระรุ่นราวคราวเดียวกันกับหลวงปู่ แต่ว่าบวชคนละนิกาย ท่านอยู่ที่อำเภอปราสาท แต่อยู่บ้านนอกเข้าไปอีก อยู่ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ไปทางใต้ประมาณสามสิบกิโลเมตร ท่านเป็นพระรุ่นเก่าแก่ด้วยกัน พระรูปนั้น ท่านไม่ได้สนใจเรื่องการปฏิบัติ ท่านถือแบบโบราณโบราณคือเคยอยู่อย่างไร ทำอย่างไร เคยมีพิธีกรรมอย่างไรก็อยู่ทำก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่ามีคนนับถือท่านมาก ท่านชื่อหลวงพ่อแปะ อยู่วัดบ้านตาเมาะตำบลไพรอำเภอปราสาท วันนั้นหลวงปู่ดูลออกมานั่งนอกกุฏิแต่เช้ามืด มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อนายจันครบบุญประสิทธิ์ เข้าไปรับใช้หลวงปู่ ท่านก็พูดขึ้นว่า ครบ เอ็งไม่ได้ไปบ้านหรือ หลวงตาแปะตายแล้ว นายครบก็ว่า ยังไม่ทราบครับ นายครบคนนี้เป็นคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน และเป็นลูกหลานของหลวงตาแปะ หลังจากนั้นอีกสองสามชั่วโมง ก็มีคนมากราบเรียนให้หลวงปู่ทราบว่า หลวงตาแปะท่านถึงแก่มรณภาพแล้ว เมื่อตอนตีสี่ของวันนั้นเอง เรื่องนี้ก็นับว่าแปลก ได้เรียนถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ทราบได้อย่างไรว่าหลวงตาแปะตาย มีคนมาบอกก่อนหน้านี้หรือหรือว่าใครมาบอกหลวงปู่รู้เปล่า หลวงปู่ตอบว่ารู้ไม่รู้ก็ว่าไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ คือหลวงปู่ท่านไม่ค่อยต่อความให้ยาวสาวความให้ยืด ท่านจะรีบตัดบทไปเสีย เรื่องในลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้มีอยู่เสมอเสมอ เรื่องเกี่ยวกับฝนตก แปดสิบเจ็ด ทีนี้ในเรื่องของฝนตกนี่ก็เหมือนกัน ครั้งหนึ่ง คือระหว่างเดือนมีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงปู่ดุลย์อตุโลท่านคิดอย่างไรก็ไม่ทราบ ท่านประสงค์จะไปพักผ่อนที่ป่า ก็เลยแนะนำชักชวนท่านว่าให้ไปพักผ่อนที่วัดของ พระอาจารย์สุวัฒน์สุวโจ คือที่วัดถ้ำสีแก้ว อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ซึ่งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ก่อนหลวงปู่เดินทางไปประมาณสิบวัน ได้ให้พระไปส่งข่าวนี้ให้ท่านพระอาจารย์สุวัฒน์ทราบล่วงหน้า บอกว่า หลวงปู่จะมาพักผ่อนที่นี่โดยสักสิบวัน ท่านเห็นว่าอย่างไร ท่านพระอาจารย์สุวัฒน์ก็มีความยินดี ได้จัดแจงสถานที่ไว้รอต้อนรับหลวงปู่ พระที่ส่งไปแจ้งข่าวก็กลับมากราบเรียนให้หลวงปู่ทราบ ก่อนหลวงปู่เดินทางไปไม่กี่วัน พระอาจารย์สุวัฒน์ไม่ค่อยสบาย เห็นว่าหลวงปู่ยังไม่น่าจะเดินทางในช่วงนี้ เพราะเกิดไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ในแถบนั้น ทั้งต้นไม้ใบหญ้าก็โดนเผาผลาญไปในวงกว้าง บริเวณนั้นเต็มไปด้วยควัน ร้อนก็ร้อนอบอ้าว ต้นไม้สูงๆก็ถูกไฟไหม้ขึ้นไปจนกระทั่งใบไม้ถูกไหม้หมด บรรยากาศไม่เป็นที่สบายเลย